สวัสดีครับ ผมนายนฤพนธ์ น่วมสิริ รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งสี่สี่สี่สองศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ อันดับแรกผมอยากจะพูดถึงความรู้สึกที่ได้เรียนในรายวิชานี้ก่อนนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มเรียนก่อนเลยนะครับ ทบทวนไปจนถึงการที่อาจารย์เนี่ยได้ให้นะครับ พวกเราบันทึกอารมณ์นะครับ ซึ่งผมว่า กิจกรรมตรงนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวผมเองมากนะครับ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ย เราแต่ละวันเนี่ยมีหลากหลายอารมณ์มากนะครับ ดีบ้างร้ายบ้าง บวกบ้างลบบ้างนะครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะละเลยในความรู้สึกที่มันเป็นลบไปมองข้ามนะครับ ซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ส่งผลเสียต่อๆไปในด้านอื่นๆด้วย พอเราได้ทำกิจกรรมตรงนี้นะครับ บันทึกอารมณ์เนี่ย เราได้มีเวลาได้เหมือนกับเราได้มอนิเตอร์ตัวเองนะครับ เราเป็นผู้กำกับที่มองเห็นตัวเองเนี่ยนะครับ ว่ารู้สึกอย่างไร อันไหนที่รู้สึกดีนะครับ เราก็เก็บมา อันไหนที่รู้สึกว่าไม่ดี มันเป็นอารมณ์ที่เป็นทางลบเนี่ย เราก็จะต้องหาวิธีที่จะดูแลรักษามัน หรือว่าปรับปรุงแก้ไขนะครับ เป็นถ้ามองว่ามันเป็นปัญหาเราก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ซึ่งพอไปดูแล้วเนี่ย มีอารมณ์ที่เป็นด้านลบเนี่ยอยู่ เยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความกังวล นะครับ ความเหนื่อยล้า วิตกกังวลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งนะเราก็ได้ใช้กระบวนการต่างๆ ที่อาจารย์ได้สั่งสอนมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหา ห้า ขั้นตอน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มาแก้ปัญหาตรงนี้ ผมก็รู้สึกว่าเอ่ออาจจะยังไม่ได้ดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นมาบ้างละนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์นะครับ ที่ได้แนะนำวิธีดีๆนะครับ ต่อมาพูดถึงเนื้อหาในรายวิชานะครับ อาจารย์ได้สอนวิเคราะห์สื่อ อ่า E เท่ากับ M กำลังสอง ซี ไอ นะนะครับ จากปกติที่เราดูโฆษณา ดูผลงานต่างๆ ทางช่องทางออนไลน์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็แค่ดูผ่านๆ หรือถ้าไหนที่เราชอบเราก็ดูจนจบ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ก็แค่รู้สึกชอบ แต่พออ่าได้เรียนกับอาจารย์ อาจารย์ได้สอนวิเคราะห์ว่า ทำไมเขาถึงจะต้องใช้แรงจูงใจแบบนี้ ทำไมเขาถึงจะต้องใช้ content presentation แบบนี้นะครับ หรือว่าอะไรที่มันเป็นปฏิสัมพันธ์ ทั้งในวิดีโอตัวละครในวิดีโอแล้วก็ตัวละครกับผู้ชม นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นประโยชน์อย่างมากเลยในการที่เราจะหยิบนะครับ การทำสื่อตัวเนี้ยไปใช้ประโยชน์จริงๆนะครับ เราจะสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยว่าสื่อตัวเนี้ยมีจุดประสงค์อะไร เราต้องการที่จะทำยังไง เพื่อที่จะให้สื่อตัวเนี้ยนะครับ บรรลุวัตถุประสงค์ได้ดีที่สุด นะครับ ซึ่ง นะครับในแต่ละขั้นตอนก็ต้องวิเคราะห์ลงไปลึกลงไปมีรายละเอียดมากมายเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยที่ได้เรียนรู้นะครับแล้วก็สุดท้ายที่อยากจะพูดนะครับเอ่อก็คือรางวัลที่ได้จากการทำวิดีโอคลิปร่วมกับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับที่ได้รางวัลมาจากวิดีโอเรื่อง ซักซักกะปุ๋ยอ่านะครับก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มอบรางวัลที่ทำให้รู้สึกภาคภูมิใจนี้นะครับอ่าด้วยตัวที่ดุกดุยนะครับ อ่าเกิดขึ้นจาก ความสามัคคีกันในกลุ่มเพื่อนนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็กลับเข้าไปดูกันได้นะครับผ่อนคลายฮะบางทีอาจจะฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรนะครับมันเป็นภาษาต่างดาวนะครับมันเป็นคอนเซปต์ของเรา การทำงานกลุ่มนะครับผมชอบมากเลยก่อนที่จะมาเรียนวิชาเนี่ยเราแทบไม่ได้เจอหน้าหรือว่าทำงานกลุ่มครบสิบคนเลยนะครับ ก็จะมีกลุ่มห้าคนบ้างสามคนบ้างสองคนบ้างนะครับจนกระทั่งมาได้เรียนวิชานี้ก็ได้เจอหน้ากันมากขึ้นแล้วปัญหาของผมเองเนี่ยส่วนตัวก็คือ บางครั้งนะครับหมดแรงบันดาลใจหมด passion ซึ่งการได้คุยกับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ทำให้เติมกำลังใจซึ่งกันและกันได้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับทั้งในกลุ่มแล้วก็ในห้องเรียนที่ช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับถ้ายังไงเจอกันอีกทีปีหน้านะครับหวังว่าจะ ได้พบ นะครับตัวเป็นๆละได้พบหน้าค่าตากันนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ